สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมSHIRYU 205 มาอยู่กับการไต่แรงอีกแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่ 4v4 บ้าง ช่วงนี้เป็นช่วง Free Fire X Naruto นั่นเองนะ ก็เลยจะมีพวกดาวกระจายนี่ครับ มันเคย collab กันมาแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้มา collab กันครั้งที่2เอาล่ะ ถือดาวกระจายไปแล้ว ผมโยนดาวกระจายครับ โยนรัวๆเลย โยนไม่เป็นหรอก ไม่รู้ว่ามันเล็งยังไงนะ เพราะว่าคราวที่ collab ครั้งแรกไม่ได้มา เฮ้ย เพื่อนล้ม เราต้องรีบไปช่วย แต่ว่าเพื่อนล้ม2คนเลยครับ ฮัลโหล ศัตรูอยู่ไหนครับ เอาศัตรู นี่ เป็นไง เป็นไง เทพดาวกระจาย เทพดาวกระจาย
First blood.
วิ่งครับ วิ่ง วิ่งจะไปช่วยเพื่อน แต่ว่ามีศัตรู ผมโยนไปอีก โดนเพื่อนลัดเฉย เอาแล้วไง เพื่อนเราล้มไปแล้ว จัดการไม่ไหวครับ มีศัตรูครับ ปาใส่ศัตรู เอา ไม่ถอยวงด้วยเรา เอา
Triple kill.
เรียบร้อยครับ ตานี้เราชนะไปนั่นเอง รู้สึกว่าการใช้ดาวกระจายครั้งแรกก็จะโหดเหมือนกันนะเนี่ย ถือปืนพาราฟอลมา ปืนพาราฟอล รู้สึกว่าปืนนี้มันโหดมากเลยครับ แล้วผมก็เป็นคนชอบใช้ปืนนี้มากด้วย รอก่อน รอเวลา ผมเนี่ยเป็นสายไรเฟิลนะครับ แล้วผมก็ถนัดปืน AW มากด้วย ที่เห็นนิ่งๆไม่ใช่อะไรนะ ตอนนั้นกินเมี่ยงคำอยู่ รีบๆเล่นก่อน เดี๋ยวไม่ได้เล่น ถือปืนขึ้นมาแล้วครับ มีศัตรูยิงเพื่อนเรา แล้วก็รอโคบอยู่ นี่ล้มไปตัวนึงแล้ว เป็นไงครับ เป็นไง
First blood.
โหดไหมโหดไหม นี่มีศัตรูอยู่ตรงนี้อีก เราก็ยิงไปครับ แต่ดูเหมือนศัตรูไม่ค่อยจะออกมาเลยนะ เนี่ย ศัตรูไม่ค่อยจะออก เราก็ยิงต่อไปครับ เรื่อยๆ โอ้โห เพื่อนล้ม
ตามมา
แล้วเราทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้ด้วย เราไม่ได้ไปกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็เลยล้ม วงมาแล้วต้องกระโดดหนี ผมจะโดนศัตรูยิงนะ ผมต้องย่อก่อน เอ้ย ยิง เอาละลาดเพื่อนด้วย มีศัตรูอยู่ข้างบนครับคราวนี้ผมว่าผมจะไม่ใช้ปืนละ
Double kill.
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ศัตรูตัวสุดท้ายมันต้องโหดๆหน่อย
Triple kill.
ดาวกระจายไปครับ ตูม ลาดเพื่อน นี่ กดท่าใส่ด้วย เอาล่ะ ตานี้นะครับ ดูเหมือนว่า เราจะดูได้เปรียบกว่าศัตรูมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษา เกียรติของเราไว้อย่าให้แพ้ศัตรูเด็ดขาด ผมเลยซื้อ AW มาครับ ผมจะบอกว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมไม่ค่อยใช้ skill เท่าไหร่นะ ผมชอบใช้ ทักษะ พิเศษประจำตัวเฉยๆ ก็คือแบบ ทักษะในการเอาตัวรอดอย่างเงี้ย วิ่งครับ ผมว่าจะไปสอดแนมศัตรูซะหน่อย เอามาแอบดูก่อนเผื่อจะมีศัตรูหน้าศัตรูมาแล้ว เวลาเจอศัตรูอย่างนี้ผมก็จะไม่วิ่งไปหาตรงๆนะ ผมก็จะย่อ ใช้เทคนิคแบบทหารนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปรียบกว่าศัตรูนั่นเอง
First blood.
ศัตรูวิ่งมาแล้ว มันก็เลยไม่รู้ไงว่าเราอยู่ เราก็ยิงข้างหลังครับ ช่วยเพื่อนไปอีกหนึ่ง ศัตรูตัวนั้นไม่รู้ เราก็ยิงศัตรูไปอีกครับ ล้ม เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ ผมเล่น Free Fire มาหลายปีแล้วครับ เล่นมา5 ปีแล้ว ถือว่าได้เรื่องพอสมควร เอาล่ะช่างมัน ตอนนี้ก็โล่งใจแล้วครับ เพื่อนชุบแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าศัตรูตัวสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนครับ จริงๆมันมีศัตรูอยู่2 คนนั่นแหละ แต่หาศัตรูอยู่ในโกดัง เพื่อที่เราจะได้หาศัตรูเจอเราต้องวิ่งไปอยู่ที่สูงครับ
Double kill.
รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ ศัตรูมาศัตรูมายิงเรียบร้อย
Triple kill.
ตานี้หวังว่าจะเก็บสีได้นะ ก็คือแบบไม่ให้เพื่อนแสดงฝีมือเลยอะ เพราะว่าผมโหดนะครับ ศัตรูตัวสุดท้ายรอให้เพื่อนจัดการเลยแล้วกันไม่ค่อยอยากเก็บสีหรอก
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เพื่อนไปยิงมาแล้ว อ้าวเพื่อนล้ม เก็บสีครับผม เรียบร้อย เป็นไงล่ะ แบบก็แบบ เราอยากให้เพื่อนฆ่าศัตรูได้ไงแต่ว่าเพื่อนไม่สามารถทำได้เราก็ต้องทำเอง
ของอยู่นี่
เก็บสีแหละโหดไหมล่ะ ตอนนี้เหมือนว่า จะมีเพื่อนวิ่งตามเรามาซะด้วย ตอนนี้เราเริ่มมีขวัญกำลังใจแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าตานี้จะแพ้หรือไม่นะ ใช้เทคนิคแบบทหารแบบที่เราเคยทำมานั่นเอง วิ่งเลาะรั้วเลยเวลาผมจะอ้อมเนี่ยผมจะอ้อมแบบ สุดขอบจักรวาลเลยอ้อมจักรวาล ให้แบบห่างจากศัตรูให้มากที่สุดนะครับ
ตามมา
ตอนนี้ศัตรูมาเราก็ยิงให้เพื่อน วิ่งไปครับดูเหมือนว่าศัตรูตานี้มันจะเล่นดีขึ้นนะ
First blood.
เอาละหลบ โอ้โหศัตรูตั้ง ice wall ได้ครับ เอ้ยเพื่อนยิงศัตรูล้มไปแล้ว ดูเหมือนว่าตานี้เราก็จะได้เปรียบเฮ้ยแต่เพื่อนล้มครับ ศัตรูโหดเกิน ยิงล้ม หมอบแล้วก็พันยาครับ รู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วตานี้ ยิง ศัตรู2ตัวเลยฮัลโหล ยิงไม่โดนขอรับ ตานี้ศัตรูนำตานี้ศัตรูไม่ได้นำเราหรอก เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าผมนะชอบเล่นปืน AW ขนาดไหน ผมจะไม่ซื้อปืนอื่นแล้วนอกจาก AW แบบจะแสดงฝีมือให้ได้มากที่สุดละ เพราะว่าแบบผมเนี่ยเป็นมือสไนมือโคบอันดับหนึ่งนะครับ ผมจะกลับมาเป็นมือโคบอันดับหนึ่งเหมือนเดิม และผมก็จะแสดงฝีมือให้ทุกคนได้เห็นซะด้วย ซื้อ AW เลย เอาละซื้อมาละ ทุกคนวิ่งครับ ผมก็วิ่งเหมือนกัน แต่ผมจะวิ่งให้เร็วนิดนึง แล้วผมก็จะไม่แอบตรงริมหน้าต่างแล้วจะ
สนามแม่เหล็กเลย
นั่งสองยิง ผมเป็นมือไวนะยิงอีก เป็นไงล่ะ เชื่อยังเชื่อยัง ยิงอีก ยังไม่เชื่อใช่ไหมยิงอีกมือโคบ AW นี่เป็นไง มือสไนอันดับหนึ่งนะครับ สามารถจัดการศัตรูได้ และในที่สุดเราก็ชนะแล้วนั่นเองนะครับ เห็นไหมล่ะ ผมเนี่ยมือโคบอันดับหนึ่งสไนเปอร์ สุดยอดสไนเปอร์สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกัน
เอาล่ะเองนะครับ